สวัสดียามเย็นครับ ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นแล้ว สายฝนกำลังโปรยปลายลงมานะครับ ตอนนี้ครับ รู้สึกว่าจะเป็นประมาณ ห้าหก วันแล้วครับที่ฝนตกแบบนี้นะ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เขตจังหวัดเชียงราย ฝนตกแบบนี้ครับ มาประมาณ ห้าหก วันแล้วครับ ตกต่อเนื่องเลยนะ ตกทุกวันครับ ทั้งวันทั้งคืนอาจจะมีหยุดบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตกใหม่อีก หยุดไปสักพักก็ตกใหม่อีก มืดครึ้มอย่างเงี้ยครับ ทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วก็เป็นอย่างนี้มาประมาณ ห้าหก วันแล้วครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะ กลางคืนก็ตก กลางวันก็ตก หยุดเป็นช่วงๆ แล้วก็ตกหนักบ้างเบาบ้างนะครับ แดดไม่ออกครับ มืดครึ้มอย่างเงี้ยครับ ทั้งวันเลยนะ บรรยากาศเย็นสบายมากเลย อากาศเย็นมากเลยนะ เย็นมากเลยแจ็คนะ ดูสิครับเนี่ย เมื่อกี้ก็ตกแล้วครับ แล้วก็หยุดไปพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตกใหม่อีก บรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำช่วงทำนาช่วงเข้าพรรษาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะ คือเป็นฤดูทำนาครับ วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาครับวันนี้ครับ เป็นวันที่พระสงฆ์องค์เจ้าเข้าพรรษา ฝนก็ตก ซึ่งเป็นปกติครับ ฤดูทำนา ฤดูเข้าพรรษา ฝนก็จะตกแบบนี้ครับ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเลยทีเดียวนะครับผม